สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเนกิคิเล่นนะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ หารูปเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ หรือหาโพสต์เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับผมคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ตรงวันเป๊ะ นะครับ บางทีคนก็จะไปค้นในความทรงจำของฟีเจอร์ของ Facebook นะครับ แต่มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะย้อนกันเป็นปีนะครับ โดยจะดูได้ทุกเดือนว่าปีนั้นเราโพสต์รูปอะไรบ้างนะครับ วิธีการง่ายๆครับ เข้าไปที่หน้า Facebook ของทุกคนนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ทุกคนจะเห็นคำว่าโพสต์ใช่ไหมครับ ทุกคนกดเข้าไปที่ตำแหน่งข้างๆเฟืองครับ ที่เป็นวงกลมแล้วมีขีด 2 อันนะครับ พอกดไปตรงนี้ตรงนี้คือ filter post นะครับผม ให้คลิกคำว่าวันที่นะครับ นี่เราจะสามารถเลือกปีได้ครับ จิ้มไปที่ปี 2020 ครับ และเราเลือกมาที่ 2010 ไปที่ 10 ปีแล้วกัน จิ้มไปที่ 2010 ครับ และคราวนี้ครับ เราจะเลือกไปที่ เดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคมปี 2010 นะครับ แล้วเลือกวันที่ 31 ธันวา อันนี้มีเหตุผลนะครับว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเลือกวันที่3เลือกวันสุดท้ายของปีเนี่ย โพสต์ของเรามันจะเรียงกลับด้านนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่วันสุดท้ายของปีเนี่ย เวลาเราเลื่อนลงไปเรื่อยๆ มันจะไล่ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ รูปต่างๆก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ เลื่อนไปดูนะครับ เนี่ยมันก็จะมีรูปต่างๆ เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรมาบ้าง หรือมีโพสต์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถย้อนดูได้ นี่ครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการหารูปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว หรือหาโพสต์เมื่อ 10 ปีที่แล้ว จริงๆ มันจะมีวิธีการในคอมที่ทำได้ง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการทำในคอมด้วยแล้วกันอันนี้เป็นสำหรับมือถือนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบวิธีการนี้นะครับ ก็ฝากแชร์กันออกไปนะครับ ทุกคนจะได้ ไม่ต้องไปหารูปกันอย่างลำบากนะครับ แค่ย้อนปีดูแบบนี้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหารูป เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ที่ทุกๆคนกำลังนิยมกันอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ 10yearchallenge นั่นเองนะครับผม วิธีการง่ายมากๆครับ ทุกคนให้ทุกคนเข้ามาที่หน้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับผม แล้วให้ทุกคนทำการเลือกไปที่จัดการโพสต์นะครับ นี่จิ้มเข้าไป พอเราเลือกจัดการโพสต์ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเลือกมาตรงที่วันที่โพสต์ตรงนี้นะครับ เลือกทั้งหมดครับ แล้วเลือกปีได้เลยครับ เราก็สามารถเลือกย้อนกลับไปได้นะครับ ในปี 10 ปีเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ปี 2010 สำหรับเพื่อนๆที่เล่น Facebook ตั้งแต่ปี 2010 นะฮะ โอเค คราวนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นโพสต์ต่างๆแบบนี้ เราก็สามารถเลื่อนดูได้อย่างง่ายดายเลยว่า เราโพสต์รูปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว นี่เราก็สกอร์ย้อนดูได้เลย นี่เรารูปมันก็จะขึ้นแล้วนะครับว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเราโพสต์อะไรไปบ้างและในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราทำอะไรอยู่บ้างนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่ ทุกคนสามารถหารูปเมื่อ10ปีที่แล้วเอาไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับเวลาโดนเพื่อนๆท้ามานะครับสำหรับ10ปี 10 years challenge นะครับผม นี่อย่างรูปผมนี้ก็เมื่อ10ปีที่แล้วนะครับผมคนกดไลค์ยัง20คนอยู่เลยนะฮะ เป็น ช่วงแรกๆนะครับที่เริ่มต้นเล่น Facebook เลย ผมลองย้อนไปดู รูปแรกของปีไม่มีครับ โอ้โหนี่ก็คือ เรื่องราวเมื่อ10ปีที่แล้วของแต่ละคนนะครับจริงๆถ้าผมไม่แน่ใจนะครับว่า Facebook เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2010 หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถย้อนดูทุกปีได้เลยนะครับใครอยากจะย้อนดูเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับเพื่อไปเซฟรูปกลับมาก็ได้เช่นกัน นะครับ ถ้าชื่นชอบวิธีนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าวิธีการในการหารูป10ปีที่แล้วหรือว่าจะกี่ปีก็ตามที่ผ่านมานะครับผมก็สามารถหาได้แบบนี้บน Facebook ง่ายๆแบบนี้เลยด้วยจัดการโพสต์